ลูกหรือยังครับ
ครับก็คือลูกล้มอะครับทำประกัน
เออ
ทำมาเยอะแล้วครับจริงๆแล้วป๊าป๊าแกเป็นคนทำไว้
เพราะว่าลูกเราใช้ชีวิตเสี่ยงมาก่
ใช แล้วก็ป๊าป๊าเป็นคนรอบรอบทำร้าย
อ่า
เออ
ใช่
ล่าสุดก็ไปสร้างตำนานเนาะ
เงินนะ
สร้างตำนาน
เนี่ย
แต่ลูกก็ได้พ่อมาเหมือนกัน
<laughs> ได้มาหมดเลยครับล้มล้มเยอะแกซนครับซน
อืม
แสดงว่า ดี เอ็น เอ ทางนู้นเขาเยอะมาก
ใช่ก็เหมาะมากนะใครที่มีลูกหลานนะก็ทำประกันไว้ดีกว่านะครับเพราะว่าตั้งแต่เด็กๆก็คือก็อย่างที่บอกเลยทำตั้งแต่ในครรภ์จนถึง
เออ
สามารถแบบลงๆเราก็สามารถทำประกันได้ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันสุดท้ายได้นะครับผมก็
เออ แล้วพี่รู้สึกไงบ้างลูกแบบเออ
ทำกันได้ อันนี้มีใครไลฟ์ปะครับไม่มีเนาะโอเค
อืมมีน่าจะมีนะ
ฮะมีคนไลฟ์ไหม
มี
อ๋อ
มีแหละ
มีแหละพี่นิว
ก็เหรอมีแหละ
เธอเธอจะทำอะไรเธอจะทำอะไร
รู้สึกยังไงบ้างที่แบบลูกเราโหโด่งดังเป็นซุปตาระดับประเทศ
เออเออ
ก็รู้สึกเป็นเรื่องธรรมดาครับ
เออ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ก็รู้สึกว่ามันแบบเป็นเรื่องธรรมชาติที่แบบมีขึ้นมีลงคนเรามันก็มาก็ไป ไม่ใช่หมายถึงว่าเป็น cycle ก็คือแบบอ่ะแต่ว่าลูกเราอาจจะยังเด็กคือลูกเราก็จะแบบอยู่ได้นานหน่อย
เออ
เออ
เออ ลูกเราก็แบบเป็นทำตัวดีน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนพ่อพ่อกับป๊าเขาก็แบบอยู่มานานแล้วเออ
เออ ได้ได้เจอลูกยังหลังจากลูกล้มเนี่ย
ยังเลยนี่ลูกยังไม่ได้กลับมาเลยยังว่ายน้ำไม่ถึงแกว่ายน้ำอยู่
อ๋อ
เดี๋ยวนะลูกไปคนเดียว
ใช่แกแกว่ายน้ำไป
ตายแล้วตอนนี้ปล่อย
แต่เพื่อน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 ๆแกนั่งเครื่องไง
อ๋อแต่แกว่ายน้ำก็เลยช้าหน่อย
เออ แกว่ายน้ำมาใช่แกช้าหน่อย
เป็นห่วงไหมคะลูกต้องแบบไปเจอผจญภัยเองคนเดียว
จริงๆก็พบปะเพื่อนๆเยอะเลยก็ถือว่าเป็นดีใจเพราะไปงาน character ที่แบบญี่ปุ่นเลยเนาะมันก็เป็นแบบงานแบบ
อ่า
เขารวบรวมงาน character ระดับโลกมาไว้อย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าโอ้โหงานใหญ่
เออ
เออ
จริงๆอยากไปร่วมด้วยอืม
แต่
แต่ว่าเขาไม่เอากัน
เพราะมันเป็นงาน character ไง
ใช่มันเป็นงาน character ไงแล้วเธอเป็นใครเธอจะไปทำไม
เออ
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 นี่ถือว่าเป็นตัวแทนประเทศไทยเลยในการไปโชว์ความน่ารักเออ
ใช่ ก็มีสี่สี่สี่หลานๆครับผมก็มีจัมโม่มียายซางแล้วก็มีเบบีแล้วก็มีอโวเชียนครับ
อ่าลูกเราก็คือเป็นหัวหน้าทีมในการนำ
ลูกเราก็เป็นหัวหน้าแก๊งเสมอแล้วก็ เอ่อ ล้ม ช็อตเด็ดคือล้ม
อ่าฮะ
ใช่แล้วก็แกมีการโพสท่า ใช่ครับเดินผ่านซุ้มแล้วโพสท่า
เออก่อนก่อนไป
ติดตามอยู่ตลอดติดตามอยู่ตลอด
ก่อนไปสอนอะไรเขาไปบ้าง
อะไรนะครับ
ก่อนไปสอนอะไรเขาไปบ้าง
คือเอาจริงๆนะคือยังไม่ทันได้สอนแกแกก็แบบไปก่อนซะแล้วใช่ แกคือไปทำงานนะไม่ใช่ไป
ไปทำงานเลย
ไม่ใช่ไปแบบ pass away ไม่ใช่
ไปไ ม่เออไปทำงานก่อน
ไปไปทำงานแล้วใช่
เออ
เออเออเออ
เออแต่เขารู้สึกอย่างพอลูกดังเราก็ดังขึ้นมาอีก
ใช่ครับ
พอลูกดังแล้วเราก็ดังขึ้นมาอีกกระแสเราก็ดังขึ้นมาอีก
โอ้ยก็ ก็ถ้าเกิดมีกระแสมีอะไรอย่างนี้ก็ดีครับผมก็รู้สึกว่าแบบเออเขาเรียกว่า คือเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของเราเราก็เป็นส่วนหนึ่งของเขาอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆมันก็เหมือนแบบ feel แบบชีวิตครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับผมแบบ feel แบบพี่ชมอาบิเกลอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ พอมีลูกแล้ว
เออ
ง
เอ่ออะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็มีความสุขดีครับผมก็คือได้ออกงานร่วมกันด้วยได้อะไรด้วยคือมันยิ่งสนุกอะไรอย่างเงี้ยครับก็ล่าสุดก็ไปงาน
เลิศ อืม
How Award กันมาก็ก็เออก็ภูมิใจเนาะแกก็ได้ได้
เออ
ได้รับรางวัล
รับรางวัลด้วยครับผมก็เป็นอ่าไอคอนไอคอนอะไร global icon ใช่ครับก็ได้รับรางวัลมา
เอ อ วันนั้นได้ทั้งครอบครัวเลยนะ
ใช่ครับผมก็เตกับนิวก็เป็นเอ่ออินเอ่อห้าสิบ
อืม
คนที่แบบมีมีผลกับพี่ครับ
อันนี้ถ้า
งานงานครอบครัวเข้ามาบ่อยไหมครับ
งานครอบครัวจริงๆก็ช่วงนี้ก็มีเข้ามาบ่อยนะครับ แต่ว่าจะติดตรงที่คิวของเยซังแกไม่ว่างครับ <laughs> โอ้ยแกทำงานเยอะมากครับ
จริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่งาน
ลูกมีแบ่งให้เราบ้างไหมคะ
อะไรครับ
ลูกมีแบ่งให้เราบ้างไหม
คือลูกแกลูกแกบอกว่าแกจะฝากแบงค์ไว้ก็เดี๋ยวแกจะยกสมบัติให้พ่อครับ
ได้เปอร์เซ็นต์ไหม ได้เปอร์เซ็นต์บ้างไหมพ่อ
ใช่ครับ
ได้เปอร์เซ็นต์บ้างไหม
จริงจริงๆแล้วเปอร์เซ็นต์พวกนี้คือแบบพ่อก็บอกเลยว่าเอ้ยไม่เป็นไรลูกเก็บไว้
อ่
โอ้
เก็บไว้
าเอาไว้เรียน
โอ้
มาเก็บไว้เดี๋ยวเป็นก้อนเดี๋ยวพ่อเขาเก็บทีเดียว คือเอามา
รวม รวมยอด
เอามาทีละนิดทีละหน่อยพ่อไม่รู้สึกไม่มีอะไรเดี๋ยวลูกทำมาเยอะๆเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บทีเดียว
ไม่เอา
เออ
เออเช็คบิลทีเดียว
แอบมีน้อยใจไหมแบบเฮ้ยลูกมีงานมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เลิศ
แอบน้อยใจไหมจริงๆไม่ได้รู้สึกคิดไม่ได้คิดอะไรเรื่องพวกนี้เพราะว่าแค่รู้สึกว่าเอ้ย คือมองว่าเป็นเหมือนคนในครอบครัวจริงๆเพราะว่าจริงๆเวลาที่เจอกันหรือคุยกันอะไรอย่างเงี้ยจะคุยกันตลอดว่าเฮ้ยสนุกไหมไปทำงานวันนี้เป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็แบบเป็นเหมือนแบบ เออมันเป็นมันมันไม่ได้มีคิดถึงแบบผลประโยชน์คิดถึงอะไรกันเท่าไหร่ครับใช่ก็แบบ
แต่แต่ดูมันแกเก่งขึ้นเนาะแกรู้แบบมีไหวพริบในการตอบ
feel
อืม
คำถาม
ไอ้จริงแกเกมแกเป็นคนเก่งอยู่แล้ว แล้วก็แกเป็นคนเจ๊เจ๊เจ้าพูดพูดเก่งอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เวลาแบบเจอคำถามอะไรอย่างเงี้ยก็จะพูดเยอะ แล้วนอกจากตอนที่แบบตื่นเต้นก็จะแบบ
เออ
ล้นล้นอ่าอ่า
พูดแบบติดติดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าถ้าเกิดแบบโดยปกติแล้วเป็นคนแบบเก่งอยู่แล้วก็หัวไวครับ
เออ เออนึกถึงตัวเองตอนเข้าวงการใหม่ๆไหมครับเห็นลูก
<laughs> ก็จริงๆก็ก็คิดเหมือนกันนะอุ้ยแกต้องแบบ ยายซังแกต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไร ฝึกฝึกเยอะเหมือนกันนะมันว่ามันมีทักษะใหม่ๆใช่ไหมที่เกิดขึ้นเพราะว่าทำงานไปเรื่อยๆมันก็ต้องแบบเจอนู่นเจอนี่ทำบีบนู่นบีบนี่แบบใหม่ๆไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ทำได้ดีใช่ก็ถือว่าแบบเป็นพนักงานที่ดีครับผมก็ส่งเรียนตั้งแต่เด็ก
อ่าได้ได้ข่าวสัปดาห์หน้าจะมีงานใหญ่จะมีอะไรในโปรเจกต์ไหมนะ
งานไหนครับ
เขาจะเปิด line up แล้วไง
งานไหนงานชื่ออะไรนะ
เออ
ให้ให้พูดชื่องานเต็มๆเลยเหรอ
เออ
ฮะ
เอ้ย
วี
อ๋อมีปล่อยเพลงด้วยครับ
เออ
ใช่เป็นปล่อยเพลงครอบครัวสามคนครับผม
โอ้
อ๋อ
ก็มีนิวมีเตแล้วก็มี
สร้างเหรอ
สั่ง
ออฟครับอ๋อ
อ้าว
เอา
ไม่ใช่สั่งเอา เตมีนิวก็มีสั่งสามคนเป็นเพลงครอบครัวครับร้องกันสามคนใช่ครับ
เออ เออ
โอ้ยเลิศ
เออ
เพลงแนวไหนแนวไหน
เติมชื่อเขาบอกเพลงว่าเติมรักอีกนิดใช่ไหมครับใช่เติมรักอีกนิดนี่ไง
เออ
ใช่เป็นเพลงแบบแนวแบบฟังสนุกสนุกง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อยากจะอยากจะรู้จังเลยว่าตอนสั่ง
อ๋อมีท่าเต้นด้วย
เออ
กาเต้น
ใช่
เออตอนสั่งร้องมีไงในตอนที่ไปอัดมาแล้วเนี่ย
ฮะ
ตอนต้อง train อะไรสั่งไว้ตอนไปร้องเพลงตอนไปอัดเสียง
โอ้ยซังร้องเก่งมากครับเพราะซังซังแกโทนเสียงสูงอยู่แล้ว
นางไปร้องเพลงนี่
ใช่
เออ
ปกติแกร้องแต่แบบนี้แบบนี้แบบ
เออเออ
ใช่ อันนี้มีแบบมีส่วนร่วมในการร้องด้วย
โอ้ยเลิศ
ใช่ เดี๋ยวรอติดตามเขาจะออกวันที่ยี่สิบเอ็ดครับผมก็มีวันที่สิบเก้า ยี่สิบอะไรไม่รู้โปสเตอร์หนึ่งโปสเตอร์สองไม่จะออกทำไมเหมือนกัน
เรามีจะไป
แต่เป็น plan เป็น plan กันโปรโมทใช่ใช่
เออเราจะมีไปทัวร์ไหมคะ
เออ
แบบพาแบบ
อะไรครับ
ใช่
ไปออกงาน
โชว์แรกเมื่อไหร่คะโชว์แรก
เออเออโชว์แรกของครอบครัวเนี่ยเพลงเนี้ย
เออ
น่าจะที่บ้าน
โอ้ย
เปิดฟังเปิดดูกันเองอะไรอย่างงี้เออตั้งแต่ว่าเป็นเพลงที่น่ารักครับผม
เออ
เออ
ก็ฟังเล่นๆสนุกๆได้ครับ
อ่ะมา
อืม
part พี่นิวบ้างเลยเนาะผลงานพี่นิวดีกว่ามีแบบแฟนๆรอผลงานเออ
ใช่ ผลงานครับ
ใช่
ซีรีส์ละครละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่นิว
ผลงาน ครับ
ซีรีส์
ตอนนี้ก็ซีรีส์
เออหาอะไร
ขึ้น
อืม
ฮะ
หาอะไรคะ
หาอะไร
ไม่รู้หาซีรีส์อยู่
ไม่ไม่
เอาไป ก็มีซีรีส์เกี่ยวกับทางโมโนด้วยแต่ว่าถ่ายไว้
เออ
เออเออ
แล้วแต่ยังไม่ on ครับ
เออเออเออ
เออ
อ่าแล้วก็
เออมีที่ไหนอีก
มีซีรีส์กับทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ที่ของทางจี
วันไหม
เอ็ม เอ็ม ที วี เป็นผู้จัดขึ้นมาก็
เออ
เออ
ชื่อเรื่องว่าเออเพื่อนสนิทพิสหาย Friendship Forever ครับผมก็ on air วันอังคารนี้แหละครับวันนี้เลยนะครับสองทุ่มครึ่งครับผมทางช่อง
อ่า
จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า
อืม
อ่าแล้วปีหน้าล่ะ
ปีหน้าล่ะ
ปีหน้ายังไม่ทันไรครับผมปีนี้ก่อนเลยคือเดี๋ยวต้องถ่าย
พยายามหลบหลีกหลบหลบหลีก
พยายามหลบเลี่ยงมาก
ต้องถ่ายหมาเห่าเครื่องบินครับผม
หลบเลี่ยงปะเนี่ย
อ่า
อ่ะปีหน้ามีไหมอาเจมปีหน้ามีไหม
ปีหน้าเนี่ยผมคิดว่าจริงๆแล้วจะมีโปรเจกต์แน่นอนเออแต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นต้องติดตามว่าซีรีส์หรือเปล่าเป็น
อืม อ่า
เออ
เอ่อเต้นหรือเปล่าเป็นเอ่อบอยแบนด์หรือเปล่า
โอ้ เออเอามา
ไม่ได้
เออไม่ได้เลย
อาทิตย์หน้าเราจะเจอกันหรือเปล่า
เออ
อะไรนะ
เออ
อาทิตย์หน้าเราจะเจอกันหรือเปล่า
เราต้องเจออยู่แล้วเพราะว่าเรา
เขาโพสต์รูปแล้ว
ทุกคนลงกันหมดแล้วว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวเจอกันที่งาน
โพสต์ลงรูปแล้ว
เออ
ได้อ่า
ว้าวไหมอ่ะถ้างั้น spoil ได้ไหมว่าสำหรับปีหน้าที่เราจะได้เห็นผลงานนิวเนี่ยมันจะว้าวแค่ไหน
วันนี้ว่าวันก็ว้าวนะมันก็เป็นเอางี้เป็นอะไรใหม่ๆไม่ไม่ไม่มีอะไรตรงนั้น
อ่า
ไม่มีอะไรตรงนั้น
อ่ะอะไรใหม่
เป็นอะไรใหม่ๆที่
เออ
ๆเออ
แบบพอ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 ทุกคนรู้ปุ๊บอุ้ยโห
โอ้
ดูพี่แจ็คตาใส
ไม่อยากคิดว่านิวทำได้
ยังไง
หืม
เนี่ยรออยู่
แล้วพี่แจ็คตาใส
นี่แหละโหเลยเดี๋ยววันที่ยี่สิบห้ารู้กัน
เออ เออ
แจ็คตาใสเลยพี่
เออ
กลัวอะไรกลัวอะไรอยู่หรือ
แบบว่า
เดี๋ยววันที่
เปล่า
เออ
เดี๋ยววันที่ยี่สิบห้ายี่สิบห้านี้รู้กันอ่
เออ
เอ
า
เออ
อ
หนึ่งทุ่มนะหกหกโมงป่ะหกโมงเริ่มงาน
ประมาณนั้นแหละ งง
อ่า
ดูดูท่าทางแล้วมันกลัวเหมือนกลัวเจอค่าปรับ
เหมือนกลัว spoil เออ
ฮะโอ้ยไม่รุ่นนี้แล้วก็ไม่
ดูท่า
spoil แล้ว
เอา
เขาบอก
ก็พูดออกมาสิ ก็พูดออกมาสิ
วันนี้ก็บอกนี่แฟนคลับเขารอฟังอยู่
เออ
เออ
ยี่ห้ามีงานอะไรป่ะ
มี
อ๋อมี
แล้วต่างประเทศยังต้องไปอีกไหมคะต่างประเทศยังมี
อะไรครับ มีครับนี่ครับเดี๋ยววันที่ยี่สิบเอ็ดนี้ก็จะเดินทางกันไปที่ฟิลิปปินส์ครับผมใช่ก็ไปหาแมนนี่ปาเกียว
เออ ฮะ
งงเลย
ไม่ใช่แมนนี่ปาเกียวไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ครับก็ไปไปไป fan meet ครับผม
ตอนนี้
เออ
เป็นเบลูก้าครับเฮ้ยพีเบก้าครับผม
พี่เบก้าสิเออ
เราก็จะบีเบอย่างเดียว
เออ
ใช่พีเบก้าครับ
เย้
โอเคขอบคุณครับนิว
ไม่ไม่ยังไม่อยากไป
เอาอยากมีอะไรอยากเล่าล่ะ
ไป พูดเล่นพูดเล่นไปเถอะไปเถอะครับ
อ่ะแล้ว
ทำได้นะ
ก็ฝากฝากงานทางค
นะ
เออ
ปพไว้ด้วยครับวันนี้ก็มางานทางคปพนะครับผมก็คณะกรรมการกำกับ
เออ เออ
ไม่อยากไป
แล้วก็ส่ง
เออ
ไม่อยากไปไหน
ช่วงหลังๆนี้เราก็พูดไปเรื่อยเหมือนกันเนอะ
ปีนี้เล่นกีฬาอะไรอ่ะอ่ะ
พอแล้ว
ปีนี้อ่ะปีนี้เล่นบาสเกตบอลครับ
ยังไม่อยากไปอ่ะ โอ้ my god
เออ
ได้เหมือนเดิมใช่ทุกปีเอ่อเล่นมาสองปีแล้วปีนี้ปีที่สามเล่นบาสเกตบอลครับผม
เราคิดว่าเราจะลงนานขึ้นไหมพี่นิวปีนี้
คือปีนี้คิดว่าน่าจะเป็นตัวทำแต้ม
โอ้ คาดหวังเลย
คาดหวังเลย ปีที่แล้วอ่ะ ฮะปีที่แล้วเป็นตัวทำแต้มให้อีกทีมหนึ่งเออแต่ปีนี้ทำแต้มให้กับทีมตัวเอง
เออ เออ
เออ
เออ
ฝากความหวังไว้กับนิวได้เลย
ฝากความหวังไว้ได้เลยคือทุกคนคือต้องปกติเขาต้องมีการบล็อกใช่ไหมหนึ่งต่อหนึ่งอย่างนี้
เออเออ
เออ
เออเออ
ตอนนี้คือต้องเป็นห้าต่อหนึ่งมาบล็อกนิวแค่คนเดียวอ่ะคิด
เออ
โอ้โห
ดูแล้วกัน
เพราะเราแบบ ลำบึกไง
อ่ะ
เราลำบึก
เพราะเรา
ลำลำไป
เราทำแต้ม
เราลำบึก
ใช่
เออ
อ่ะโอเคขอบคุณครับ
ครับก็ฝากติดตามครับฝากติดตามครับก็วันที่ยี่สิบธันวาคมนี้อืม
อ่ะรอชม
เออ
รอชมเนาะ
เพลงก่อนเนาะ
เพลงก่อนเพลงเพลงวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้ครับ
เออ
แล้วยี่สิบห้านี้เจอโปรเจกต์นะครับผมแล้วก็วันที่ยี่สิบสองก็เจอกันที่แฟนมีตที่สุขุมวิท
อ่า
เออ
ครับ
บาย
มาใหม่
ครับ
โอเคขอบคุณคร
thank you
ไม่จบ
ับ
ต้องจบ
Welcome to Star Society.